ทนไม่ได้หรอกนะครับเรื่องที่ภายในเนี่ยนะครับส่วนมากคนข้างในนะครับจะนำพาออกมาข้างนอกนะทำให้คนข้างนอกเขารู้กัน นะครับคนข้างนอกเขาไม่รู้หรอกถ้าคนข้างในไม่นำพาออกมานะครับ นี่แหละที่คนข้างนอกเขารู้กันเนี่ยเพราะคนข้างในนะครับมันจะนำพาความเดือดร้อนนะครับ จากข้างในสู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จากข้างนอกนะครับก็เข้าไปข้างในได้นะครับมันไม่ต้องเข้าไปทางประตูนะครับมันเข้าไปทางหลังคาไงนะครับนะเขาเรียกว่าความชิบหายความวิบัติมันกำลังจะเกิดขึ้น นะครับจริงๆนะครับเขาต้องปลูกห่างนะครับถนนใหญ่ถนนหลวงนะครับ มันมีนะครับ คนโบราณเขาบอกมันมีจิตวิญญาณชั่วร้าย นะครับมันจะมีจิตวิญญาณชั่วร้ายมันหลบแฝงนะครับอยู่ในร่มชายคานะครับมันเข้าบ้านไม่ได้นะครับในเมื่อชายคาบ้านนะครับมาเกยมาพาดกันอยู่อย่างนั้นนะความวุ่นวายรุ่มร้อนก็จะเกิดนะครับนะนั่นแหละมันจะนำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้าตัวบ้านด้วย นะครับก็มันใกล้อวสานนั่นเองครับ เห็นไหมล่ะซีรีส์กกอกนะครับ นะ ซีรีส์ The Series นะครับนะมันเป็น The Series นะครับนะ ซีรีส์กกอกเนี่ยมันใกล้จะอวสานแน่ๆนะครับเห็นไหมล่ะ มันก็เลยโดนบันดาลจิตนะครับให้จำเลยนะครับสร้างบ้านนะครับ มาพานะครับสิ่งชั่วร้ายต่างๆเข้าบ้านนะครับ นะครับมันก็เกาะเกี่ยวหลังคาเข้าไปนะเห็นไหมล่ะ มันไม่ต้องไปเข้าทางประตูเห็นไหมล่ะมันไม่ต้องเข้ารั้วนะครับ นะครับผีนี่มันกระโดดข้ามรั้วไม่ได้นะครับมันไม่มีอะไรพาด นะครับคนโบราณเขาถือนะเอาบันไดอะไรไปพาดรั้วพาดอะไรไว้นี่ไม่ดี นะครับไม่ดีนะครับมันจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน นะครับไปพาดรั้วหน้าบ้านเนี่ย นะครับเขาถือกันนะครับมันจะนำพาสิ่งต่างๆสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตรงนี้แหละนะครับ เจ๊พรออนทัวร์สวัสดีค่ะนะครับแอดพยอมนะ แล้วก็นะครับเรื่องนั้นนะครับก็เกิดขึ้นที่บ้านจำเลยแล้วนะครับนะอย่าไปฟ้องเขาเลยนะครับนะเรื่องหลังคาพาดออกมาข้างนอกนี่นะครับปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นแหละนะครับอย่านะครับเราอย่าไปฟ้องเขานะครับให้เขาทำอยู่อย่างนั้นนะครับคือเดี๋ยวเขาจะได้รู้นะครับการลองของเนี่ยนะครับมันไม่ธรรมดานะครับการลองของเนี่ยเอาหลังคาไปพาดรั้วส่วนมากก็มีที่ไหนนะครับมันไม่มีที่ไหนก็ส่วนมากก็จะเป็นเรือนจำไง นะครับเห็นไหมล่ะเรือนจำอ่ะที่เขาสร้างนะครับสร้างโดมก็สร้างนะครับเสาหลักขึ้นไปให้รปภ.อยู่นะครับให้ยามอยู่ยามอยู่ข้างบนมันก็จะมีหลังคาพาดรั้วอยู่ นะครับมาที่เราเห็นมันก็จะมีแบบเฉพาะเรือนจำแค่นั้น นะครับ นะครับมันก็จะมีแต่เฉพาะเรือนจำเท่านั้นที่มีหลังคาพาดรั้ว นี่นะครับหลังคาเกยรั้ว นะครับหลังคาเกยรั้วเนี่ยนะครับเรือนจำเห็นไหมล่ะ ที่เขามีนะครับที่ยามรปภ.ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วมีหลังคาคลุมนะครับหลังคาคลุมหลังคาส่วนหนึ่งก็จะพาดนะครับกำแพงเรือนจำเห็นไหมล่ะฝนตกลงหลังคาก็จะน้ำก็จะตกลงมาข้างนอกของกำแพงเรือนจำนั่นแหละครับก็เรียกว่าหลังคาพาดรั้วนะครับมีเฉพาะเรือนจำเท่านั้น นะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับจำเลยก็ทดลองแล้วนะครับเขาเรียกว่าซ้อมนะครับซ้อมก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับผีมันนำพาไปอ่ะ นะครับตอนนี้ก็สิ่งชั่วร้ายก็เต็มบ้านแล้วนะครับผีเนี่ยนะครับในความเป็นที่คนโบราณเขาถือว่าถ้ามันเข้าบ้านไปแล้วนะครับ ถ้ามันข้ามเข้าประตูรั้วไปแล้วนะครับ มันก็จะสิงสถิตอยู่ข้างในน่ะ นะครับมันก็หลบไปหลบมาเหมือนหนูนะครับโอ้ฟังเสียงแล้วลุงอ่ะแข็งแรงมากขนาดนะครับแน่นอนอยู่แล้ว นี่นะครับ <laughs> นะครับดูกล้ามเป็นมัดมัดนะครับอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆนะครับอันหนากระซิกระเบียดกายกระแสระวางมือแปะไว้บนหัวเข่าอยากกระซิบเบาๆนะครับนะว่าคืนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจังอาหารนะครับที่จริงนะครับนะรถสตอรี่นะครับอุ้ยบ่นตาจะหลับแต่นอนตีสี่ทุกคืนนะเดี๋ยวจะทุบเอานะครับว่า เดี๋ยวนะครับ พระแนงสวัสดีค่ะนะครับหนูมาลีนะครับรถสตอรี่สวัสดีค่ะ